ปากช่องเป็นอำเภอที่คุ้นเคยของผู้ที่คุ้นทาง บนถนนมิตรภาพ เป็นเมืองอยู่อาศัยที่มีธรรมชาติอันสมบูรณ์ อากาศดี เย็นสบาย อีกทั้งในอดีตเป็นเส้นทางของพระธุดงค์ในชื่อดงพญาไฟ ต่อมาเปลี่ยนชื่อจนเป็นที่รู้จักคือเขาใหญ่ มีตำนานลี้ลับมากมาย ลึกเข้าไปไม่ไกลจากเขื่อนลำตะคอง มีวัดแห่งหนึ่งตั้งอยู่บนภูเขา ราวร้อยปีก่อนบริเวณนี้เป็นป่าดงดิบ ปกคลุมไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ จนแสงส่องลงมาไม่ถึงพื้น ทำให้บริเวณนี้มีความมืดแม้ในเวลากลางวัน มีน้ำตกน้ำซับไหลเป็นธาร หล่อเลี้ยงผืนป่าทั่วบริเวณ เป็นระบบนิเวศที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสัตว์ป่า อยู่ร่วมกันกับมนุษย์อย่างกลมกลืน มีถ้ำและเงื้อมผา ซ่อนตัวอยู่หลังไม้น้อย ไม้ใหญ่มากมาย หลายถ้ำ นี่นะครับ บริเวณนี้เนี่ย ถ้าเป็นหน้าฝนจะมีน้ำไหลลงมาจากตรงนี้ ลงไปทางด้านนี้นะครับ เป็นลำธารครับ วัดถ้ำซับมืด เป็นวัดที่สวยและเงียบสงบ วัดแห่งนี้เป็นที่รู้จักและศรัทธาของประชาชน ที่เลื่อมใสในหลักธรรมคำสอนของหลวงปู่ทาและพระอาจารย์ดังหลายท่าน หลวงปู่ทาจารุธัมโม พระอริยเจ้าผู้มีธรรมงามพร้อม ท่านเป็นศิษย์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโตที่สำคัญรูปหนึ่ง ปฐมอาจารย์ของท่านคือท่านพระอาจารย์มีญาณมุนี พระอริยเจ้าแห่งวัดป่าสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นศิษย์รุ่นต้นๆของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต หลวงปู่ทาท่านเดินตามแบบอย่างอาจารย์ของท่าน คือหลวงปู่มีได้เป็นอย่างดี ไม่ยิ่งหย่อนในหลักธรรมคำสอนของพระอาจารย์ รักษาขนบธรรมเนียมจารีตและแนวทางที่พระอาจารย์มีพร่ำสอนไว้ เป็นผู้ยินดีในความสงบวิเวก ปรารถนาความสงบเสมอ ปลีกตัวอยู่ผู้เดียว ไม่คลุกคลีกับหมู่คณะ ท่านจึงเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นเนื้อนาบุญอย่างแท้จริง เป็นแบบอย่างของสมณะที่ใช้ชีวิตในร่มกาสาวพัสตร์อย่างเรียบง่าย สันโดษ เสมอต้นเสมอปลาย ในวัดปฏิบัติจนกระทั่งวาระสุดท้าย
ให้ให้ท่านทั้งหลายได้หันหน้าเข้าสู่เมรุนั้นดูทุกคนทุกคน ที่นั่งนี่ทั้งหมดเอาหันหน้าดูให้เห็นทุกคนนั่น ให้หันหน้าเข้าไปเมรุนี้จะเป็นแบบนี้ด้วยกันทั้งนั้นอย่าพากันประมาทนะ การประมาทไม่ใช่เป็นของดีของดีอะไรเลยคือความนอนใจกินแล้วนอนก่อนแล้วนินตื่นมาเมื่อเช้าหาอยู่หากินนอนพอถึงค่ำเวลาก็มานอนหลับนอนหลับตื่นขึ้นมาหากินวันนี้หากินวันนั้นสุดท้ายก็มาตายเหมือนกันกับเขานี่แหละอย่าพากันนอนใจ คุณงามความดีที่พระพุทธเจ้าองค์เลิศเลอประเสริฐไม่มีใครเสมอเหมือนสอนไว้แล้วขอให้นำเข้าไปสู่จิตใจ อย่าเอาตั้งแต่ความโลภความโกรธราคะตัณหาเข้ามาสู่จิตใจมันจะเผาหัวใจให้ เป็นฟืนเป็นไฟไปตามๆกันหมด ถามที่ไหนเป็นไงสบายดีเหรอสบายอะไรมีแต่ไฟเผาหัวอก ความเรื่องธรรมไม่มีในใจแล้วหาความสบายไม่ได้นะขอให้ทุกท่านหันหน้าเข้าสู่อรรถสู่ธรรม ความตายนั้นมีด้วยกันทุกคนถึงกาลเวลาจะตายแล้วเป็นอย่างนี้แหละ
ซึ่งในสมัยก่อนเนี่ย หลวงปู่หลวงพ่อท่านก็ใช้อาศัยถ้ำนี้เป็นถ้ำภาวนา ต่อจากถ้ำศิลาอาสน์ข้างล่างนะครับ เป็นถ้ำธรรมชาติครับ ส่วนถ้ำนั้นเนี่ยตามคำบอกเล่าคือหลวงปู่ท่านขุดถ้ำขึ้นมาเองนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หลวงปู่ศรีลาอิสโร ซึ่งเป็นศิษย์รูปหนึ่งของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ได้ท่องเที่ยวธุดงคกรรมฐาน ไปทางอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ได้พบป่าเขาและถ้ำเหมาะเป็นที่เจริญสมณธรรม สำหรับอริยมุนี ผู้มุ่งตรงสู่แดนแห่งความหลุดพ้น ถ้ำแห่งนั้นวิเวกสงัด สัตว์ไพรก็มีอยู่มากหลาย น้ำอุดมสมบูรณ์ ไม่ลำบากในการดำรงชีพแบบสมณะ ท่านจึงนำเรื่องค้นพบถ้ำอันเป็นสถานที่สัปปายะมากราบเรียนท่านพระครูญาณโสภิตหรือหลวงปู่มีญาณมุนี เมื่อท่านทราบดังนั้นจึงได้นำพระลูกศิษย์ปฏิบัติธรรมห้ารูป หนึ่งในนั้นมีหลวงปู่เครื่องธรรมจาโร จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หลวงปู่มีญาณมุนี พระอาจารย์ใหญ่ของหลวงพ่อศรีลาอิสโร หลวงพ่อทาจารุธัมโม หลวงพ่อสุพินประภัสโร หลวงพ่อสุภีสุสัญญโม ได้มาอยู่จำพรรษาอบรมชาวบ้าน หลวงปู่มีนำคณะธุดงค์เข้าบำเพ็ญอยู่ภายในถ้ำมืด นานถึงหกวัน หกคืน อธิษฐานภาวนาสู้ตาย หมายธรรมขั้นสูง หวังปิดชีพกิเลสอวิชชาที่ก่อกวนมานาน ด้วยดาบอันคมกริบ คือธรรม ปรากฏการณ์ในวันแรก มีสหธรรมิกท่านหนึ่ง ชื่อว่าพระมหาบุญ ท่านบำเพ็ญธรรมอยู่ได้เพียงวันเดียว ก็มีอาการอาพาธด้วยไข้มาลาเรียอย่างหนัก จึงนำท่านออกจากถ้ำซับมืด ถอนการอธิษฐานธุดงค์ กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครราชสีมา และอยู่ได้เพียงวันเดียวก็ถึงแก่มรณภาพ อันนี้ก็จะเป็น บอระเพ็ดครับ สมัยเด็กๆมันเคยขึ้นที่หลังบ้าน แล้วผมก็เอามันมาเคี้ยวเล่น จำได้ว่าขมไปครึ่งวันเลยครับ ด้านหน้านี่ก็จะเป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ และป่ารกทึบนะครับ ตรงนี้จะมีถ้ำหนึ่งถ้ำ และด้านนี้มีถ้ำหนึ่งถ้ำ อ่า บริเวณนี้จะมีที่สำหรับเป็นระเบียง ซึ่งผมเคยคิดว่าตรงเนี้ย เหมาะกับการกางเต็นท์ภาวนากับจุดนู้นอีกจุดหนึ่ง ซึ่งจะมีเตียง สำหรับกางเต็นท์อยู่ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนเนี้ย จะเป็นที่ทำไร่ทำสวนของชาวบ้านครับ เป็นพื้นที่ราบครับ การเดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึกทางซับม่วง ในเขตอำเภอปากช่อง ลักษณะเป็นป่าดิบชื้นตามเชิงเขา และชุกชุมไปด้วยไข้ป่า ไม่เพียงแต่ถ้ำเท่านั้นที่มืด ป่าเขาก็มืดทึบไปหมด ที่ชื่อว่าถ้ำมืด เพราะว่าแสงแดดส่องเข้าไปไม่ถึง อากาศหายใจไม่ค่อยจะพอ ภายในถ้ำ มีความเย็นยะเยือก มีเถาวัลย์เครือไม้ระโยงระยาง เป็นถ้ำที่จุคนได้สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนได้นะครับ น่าจะเป็นที่นั่งภาวนาสมัยก่อนครับ ปัจจุบันก็มีขี้ค้างคาวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเลอะเทอะนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นายอินตาสุขแสวงและชาวบ้านเกิดศรัทธา ถวายที่ดินให้เป็นที่พักสงฆ์ ช่วยกันปรับปรุงถ้ำให้เป็นที่อยู่จำพรรษา สร้างศาลาหนึ่งหลังไว้เป็นที่บำเพ็ญกุศล มีพระอยู่จำพรรษาไม่เคยขาด มีเจดีย์ทรงลังการะฆังคว่ำสูงใหญ่ตั้งตระหง่าน คือเจดีย์พุทธญาณมุนี รัตนจารุธรรมานุสรณ์ เก้ายอด ภายในเจดีย์มีรูปเหมือนองค์พ่อแม่ครูอาจารย์ หลวงปู่เสากันตสีโล ผู้เป็นบุรพาจารย์สายพระป่าในประเทศไทย ท่านเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระอาจารย์ใหญ่แห่งวงพระกรรมฐานวัดป่า หลวงปู่มีญาณมุนี ผู้ปรีชาอย่างรู้ ท่านเป็นศิษย์หลวงปู่เสากันตสีโล และเป็นพระอาจารย์ของหลวงปู่ทาจารุธัมโม อีกทั้งยังเป็นพิพิธภัณฑ์ เก็บสิ่งของหลวงปู่มีและหลวงปู่ทา เพื่อให้ความรู้กับประชาชนทั่วไปได้ใช้ศึกษา อาทิ ผ้าไตรจีวร สบง สังฆติ บาตร รองเท้า มุ้งกลด ตลอดจนเครื่องใช้อื่นๆ ตำรายาและบันทึกธรรมขององค์หลวงปู่ทั้งสอง รู้ซื่อๆ รู้จิตซื่อๆ อาการของจิตมันเป็นอย่างไร ก็รู้มันไปตรงๆ อย่าไปอยากให้มันเป็นอย่างไร ให้รู้ซื่อๆ อันนี้เป็นทางเดินของมรรค รู้ซื่อๆนี่แหละคือปัจจุบัน จิตมันเป็นอย่างไร ก็รู้มันขณะนั้น นี่เป็นทางเดินของพระอรหันต์ทั้งหลาย เราอย่าไปอยาก พอจิตมันไม่ดี ก็อยากให้จิตมันดี พอจิตมันเป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างโน้น อันนี้ท่านว่ามันเป็นกิเลสตัณหา ซึ่งเป็นทางตรงกันข้ามกับพระนิพพาน ไม่ใช่ทางปฏิบัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และของพระอรหันตสาวก บริเวณนี้นะครับคือถ้ำวิสุทธิเทพครับ ผมได้ไอเย็นออกมาจากปล่องถ้ำบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ เป็นไอเย็นออกมาจากถ้ำนะครับ แต่ว่าวันนี้เรามาเย็นก็เลยไม่ได้ติดต่อพระเพื่อจะขอกุญแจเข้าไปนะครับ เวลาที่เราได้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติอย่างนี้นะครับ มันดีครับ เราได้อยู่กับตัวเอง อยู่กับความสงบ หากใครไม่เคยลองสัมผัสวิถีชีวิตแบบนี้นะครับ ลองมาทำดูครับ อาจจะไม่ต้องมานอนค้างอะไรก็ได้ คุณอาจจะมีเวลามาสักแค่ สั้นๆ สองชั่วโมงหรือครึ่งวันเนี่ย ลองเข้ามาในวัดดูครับ แล้วก็ถ่ายรูปอะไรอย่างที่เราอยากถ่ายให้เสร็จก่อน ถ่ายให้เสร็จ ไม่ใช่ห้ามถ่ายนะฮะ เราเป็นปุถุชน เป็นนักท่องเที่ยว ถ้าเราถ่ายเสร็จเราเก็บกล้อง แล้วลองนั่งสงบใจ อ่าเงี้ย นั่งอย่างเงี้ย ไม่ต้องนั่งสภาพขัดสมาธิก็ได้นะครับ นั่งอย่างเงี้ย แล้วก็ อ่า มีสติ รู้ที่ลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าเราก็รู้ ลมหายใจออกเราก็รู้ รู้อย่างที่มันเป็นนะฮะ มันเข้ายาว เราก็รู้ตามที่มันยาว มันออกสั้น เราก็รู้ตามที่มันออกสั้น เราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปบังคับแบบ อย่างเงี้ย ไม่ต้องไปบังคับลมอะไรเงี้ย ให้อยู่สบายๆนะ ก็นั่งอยู่เงี้ย รู้ลมเข้า รู้ลมออกอยู่เงี้ย อย่างเดียว ยังไม่ต้องไปเอาอย่างอื่นนะ เอาแค่สมถะ เอาแค่นี้เลยอย่างเดียว สำหรับคนทั่วไป ท่านลองทำดู ไม่ต้องไปจำกัดเวลา ท่านลองนั่งเงี้ย ทำ เงี้ย ปึ๊บ เนี่ย ลืมตาก็ได้ หลับตาก็ได้ สำคัญคือแค่มีสติ อ่า รู้ แค่นั้นเอง ง่ายๆครับ เท่านี้ครับ แล้วพอท่านออกไปเจอตู้ทำบุญ ก็อยากจะทำเท่าไหร่ก็ได้ จะยี่สิบบาท สิบบาท ร้อยหนึ่ง พันหนึ่ง แล้วแต่เรา นะ คือเป็นการชำระหนี้สงฆ์ ส่วนถามว่าพระท่านจะเอาไปใช้อะไรนั้น คือเราตัดตรงนั้นออกไปเลย ให้เราตั้งจิตเจตนาว่าทานที่เราให้ไปเนี่ย ด้วยความบริสุทธิ์ เราหามาด้วยความบริสุทธิ์ และเราตั้งใจที่จะถวาย เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และก็สังฆบูชา ถวายแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บูชาพระธรรม และก็บูชาพระสงฆ์ ตั้งจิตน้อมไป เราชำระหนี้สงฆ์ เพราะว่าวัดเนี่ยก็ต้องใช้น้ำใช้ไฟ มีค่าใช้จ่ายนะ เออ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างฟรีนะครับ แต่เราก็ทำไปตามกำลังของเรา ส่วนเกินของพระเนี่ยที่ท่านได้เกินมาจากที่ผมรู้นะครับ หลายๆวัดท่านก็ไปบริจาคต่อ ไปช่วยเหลือคนจน อ่า ไปบริจาคให้โรงพยาบาล ซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆ ที่ผุพังในวัด เช่นท่อน้ำรั่วเงี้ย เอ่อ ปุพื้นแตก หลอดไฟขาดเงี้ย ท่านก็จะเอาเงินส่วนนั้นนะครับมาทำ หลังคารั่วเงี้ย เพราะว่ามันจะมีไม้มีหิน มันก็หล่นใส่หลังคาบ้างเวลาหน้าฝน ก็ต้องมีการซ่อมแซม ทุกอย่างก็มีค่าช่างค่าของ เพราะงั้นเงินที่เราทำบุญไปเนี่ยเกิดประโยชน์แน่นอนครับ ให้ใจเราเป็นกุศลไว้ ไม่ต้องไปคิดพระดีพระไม่ดี เราเอาใจเราเนี่ยให้ดี ทำใจเราให้บริสุทธิ์ เท่านั้นเป็นบุญแล้วครับ สละออกไป ไม่ต้องคิดถึงมัน ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำตกอะครับ เนี่ย เนี่ยน้ำตกลงมา ตรงนี้ เราก็ไหลไปตามธารนี้ ลงไปข้างล่าง ต้องมาหน้าฝนนะครับ ถ้ามาหน้าฝนคงสวยมากครับตรงนี้ เป็นลำธาร ตรงนี้น่าจะเป็นที่เดินจงกรมนะ ประมาณ สิบกว่าก้าวได้เนี่ย